เอาละครับช็อตสุดท้ายของอุบลรักษ์ชวนปั่นนะครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ วันนี้เราปั่นสู่ภูเขากันนะฮะมีครบทุกรถนะครับ ทั้งทางแทร็กทางลาดยางซีทางลูกรังเข้าป่าเลาะริมมูลขึ้น ลง นะฮะล้มลุกคลุกคลานนะครับ ตอนนี้ใกล้จบทริปแล้วครับ เรามาขึ้น ตรงสัน ถนนสัน ที่เป็นเขื่อนกั้นแม่น้ำมูลนะฮะนะครับ อ่าพี่ท็อปเราไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นครั้งแรกนะฮะที่เรามาปั่นกันนะครับหรือว่าเป็น unseen นะฮะ สันเขื่อนที่เป็นถนนนะฮะสร้าง เป็นกำแพงข้างแม่น้ำมูลนะฮะ ฝั่งอำเภอเมืองนะครับ นี่เราก็ขึ้นอยู่ตรง นะครับ หลังจากที่ขึ้นมาจาก ท่าทรายนะฮะ แล้วเราก็ปั่นขึ้นมาบนถนนที่เป็นซีเมนต์นะเป็นเขื่อนนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปลงที่ไหนนะฮะเดี๋ยวปั่นไปเรื่อยนะครับ เป้าหมายคือปั๊มปตทนะฮะ ข้างโรงพยาบาลอุบลรักษ์นะครับ เพื่อจะไป นั่งพักคุยกันแล้วก็กิน น้ำกินกาแฟกันเล็กน้อยนะฮะก่อนแยกย้ายตัวกันไปนะฮะ เอาละครับวันนี้เราก็เห็น ความสวยงามของ ธรรมชาติใกล้ตัวเรานะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ มีแทร็กให้ปั่นสู่ภูเขา รอบๆเมืองไม่จากไม่ไกลนะออกจากเมืองไปแป๊บเดียวก็ได้ปั่นละนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ใดที่สนใจ นะครับ มาแวะเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เชิญมา ปั่นจักรยานเราได้นะครับ เอาละฮะผมแซง พี่ท็อปคุณลุงไปก่อน เอาละ เอาละครับ เดี๋ยวทันกลุ่มหน้า นะครับมีพี่ๆแล้วก็เลขาติ๊กนะครับ เอาละครับเอาละ มีลงหรือยัง ดูซิมีทางลงไหม นะครับ เอาละฮะ เห็นบรรยากาศทิวทัศน์ นะครับ ของ จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ มันเป็นสะพานใหม่นะครับ นะครับ เอาละ ดูซิจะมีทางลงไหม น่าจะมีใต้ใต้สะพานแหละครับ โอเคนะฮะแจ๋วนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะหน้ามืดนะฮะเนี่ย โอเค นะครับวันนี้ผมนายแพทย์เฉวงลิขสิทธิ์เจ้าเก่านะครับ ประธานชมรมจักรยานรักชลบุรีนะฮะ ขอปิดช็อตวิดีโอ unseen อุบลราชธานี ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ